ลบ2เราจะลองกระจายเข้าไปตั้งแต่ตอนแรก ข้างในคูณกันอยู่หมดเลย เรากระจายเข้าไปข้างในทุกตัว ถ้าข้างในเป็นบวกจะกระจายไม่ได้นะครับ ต้องเป็นผลคูณเท่านั้น เข้ามาที่ a นี่ครับ a ยกกำลัง เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันลบ3คูณลบ2ก็ได้ a ยกกำลัง6 b ยกกำลัง5บวกก็คือ b ยกกำลังลบ10ลบ c ลบ2ลบ2ลบ c ยกกำลัง2ก็ได้ลบ8นี่เขียนลบ2คูณ2ลบก็ได้เป็น a ลบ4คูณ4 b ก็คือคูณ6 12ก็ได้12 c ก็ได้ลบ2นี่คือกระจายนะครับ ระวังเครื่องหมายให้ดีในเวลาที่กระจาย เราก็จะรวมพวกเดียวกัน พวก A กับพวก A พวก B กับพวก B นะครับ นี่ A ยกกำลัง6ตัวนี้ จากลบ4ขึ้นไปก็เป็นกลายเป็นบวก4 6บวก4 B ยกกำลังลบ10บวก12ก็เป็นลบ12 C ตัว C ลบ8ลบ2ก็เป็นบวก2 A ยกกำลัง10 B ยกกำลัง22 C ยกกำลังลบ6 A ยกกำลัง10ส่วน B ยกกำลัง22 C ยกกำลัง6นี่คือครับ เครื่องหมายก็จะเปลี่ยน นี่คือตอบแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณครับ